ฉันลืมต้มไข่
ว่า
ลูกน้องฉันทุกวันเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาเจอกับพวกเราอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมากิน ตำถาดตำถาดอะเจอเจอในเมื่อคืนเนี่ยเลื่อน
ตำถาด
YouTube ไปมาเห็นตำถาดก็จะมีเนี่ยเครื่องเคียง กุ้ง หมึก หอยเชอรี่ หมูยอ หมูอร่อยนมจีนแล้วก็ผัก
มีไข่เค็มบ่
มะละ โอ้โห พูดถึงไข่ ฉันลืมจริงๆ
อืม
มะละ ชะอม โอ้ของขมสองอย่างเลยวันไหน แล้วก็ผักกวางตุ้งไอ้นั่นนั่น สลัด ฉันลืมต้มไข่ <laughs> จ้องไข่เป็ดมาอยู่นะ
ว่า โอ้ช้อนเนาะ
เจ้าชอบอะไร
มันสั่นๆเลยแหละ
อันสันอ่ะรอ กุ้งหัวเยอะ
ชิมก่อนชิมก่อน นี่รอช้อน ปลาร้าอยู่ไหนเนี่ยโอ้ปลาร้านี่ ปลาร้าเว้ย ลาบปลาร้าแซ่บนะนี่ ตำถาด อืม
อืมมาละ
นี่ปลาร้า
ปลาร้าคนหาเอาเนี่ยเนี่ยชิ้น
อืม
คนหาเอาโหลดคนหาเอาโหลดมีตอนตอนเลยวันนี้
อืม ปลาร้าปลากระดีไปเลย หากินยากเลย ฉีกปลาร้า จำข้าวเหนียว ฉีก อืม
มาจ้ะมา
ตำถาด อืมปลาร้าเนาะ
ถาจริงๆวันนี้ใส่ทั้งมะกอกใส่ทั้งเอ่อ อะไรอะ
อือหือ
ขิง <laughs> อืม
อืม
กุ้งเยอะมาก ทำเราก็ลืมว่าจะ
อืม
อืมเอาเนี่ย
น้อง
ลูกน้องฉันทุกวันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฉันอยากเขากินอะไรหมูยอ หมูยอใจลูกน้องได้ไหมจ๊ดจ๊ดจ๊ดโอ้ยกินของแพงกันน่ะเห็นไหมมาแล้วมาเนี่ย ทุกวันเลยจ้ะ คนหิวก็ก็หิว ใช้ทั้งมือใช้ทั้งช้อน อืมกวางตุ้งสดๆอืม กินหอยได้เปล่า เอาหอยมาเนาะ มา อืมอืมอืม เอาหอยหอยจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด อืมอืม นะ โอ้ยเนาะ เขาไม่มาหรอก
อืม
มาละซื้อเข้ามา
อร่อย แซ่บนัว เปลือกมะกอกจะแซ่บ
อืมหมึก ใจอยากมือเนาะแต่ว่ามือมันก็ไม่ได้น้ำไม่ได้สดน้ำมันต้องใช้ช้อน ในการสดน้ำ อืม หมึกอ่ะ อืมข้าวอม ดิบได้เหรอ ไม่เคยกิน
เนี่ยของมันแบบ
อืม มันก็ไม่มีรสชาติอะไรเนาะ
ข้าวร้อนๆเลย
เบยกินเขาก็ทำสม
นั่ง นั่งกินตากแดดตรงไหน
ไปทั่ว ตายพอดีเนาะ อร่อยแล้วเครื่องเครื่องเยอะ
อืม ลงไปถึงนี้แล้ว
ว่ะรู้ป่ะ เมื่อวานนี่ก็โผล่นามาอยากกิน อืมอืม โอ้ยหมูยอ อันนี้มาจุดจุดลงมาข้างล่าง ลงมาแล้วลงมาแล้ว ลงมาเลย ว่าโดดละ บอกว่า ลงไปถ้าไม่ลงจะไม่ได้กินนี่หนึ่งเงินเงินทอง
หน่อย
แม่ อันนี้ลุกลุก <laughs> โอ้ชีวิต ลูกหมาสี่เอซีขาฉันรู้ตัว เอาไม่มีคนกินกุ้ง <laughs> มา ลวกเสร็จแล้วเพิ่งนึกได้ว่าอยากกินกุ้งสดไอ้กุ้งสดก็มัน มันขาว อันนี้ก็
แช่สุดาอะไรวะ แช่เช็คก็ไปแช่สุดา
อันนี้ อันนี้ก็ไม่ค่อย
มันจะมันจะได้เด้ง
สู้กันเลย ก็ต้องเอาหอยใส่ด้วยนะ ไม่น่าใส่ปลาร้าตอนเยอะอะ อืม ตอน ตอนหน่อยไปเนาะ
อืม ไม่หิก
หมูยอนี่หายหมาเสียอ่ะ ไม่เอาลงไม่เอา
โอ้ดูมันถั่ว
ทุกวันเหรอ พวกคุณจะเป็นดาราฮะเหรออืม อืมอืม มาเนี่ยมา อุ้ยเนาะ เอา เงินเออ โอ้ยเนาะ <laughs> อยู่นอกเถอะลูกเอ้ย อยู่ข้างนอกมาซะ เขากับคุณแล้วนะวุ่นวายฮะ มันเฉยด้วยเว้ย อืมถั่วมันมัน
ไงเอ้ยเว้ย
เอ้ามาอ่ะ วุ่นวายก็มาแหละ ขอใช้มือนิดนึงค่ะ เอฟ ซี จ๋า ใช้มือบางทีมันก็ได้อรรถรสดูดูด้วย มันชอบรุดน่ะ
ไอ้เงินไอ้ทอง อะไรกันสูเอ้ย ก็แซ่บเลยเขานี่
เงินทองอยากกินด้วย ทำไม วุ่นไปวุ่นไปวุ่นมาเริ่มเริ่มนิ่งละ
ไม่เคยเดินหนี
อืม
ไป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 พอแล้วลูกไป ไปรับไปนอนนี่ละ
อืม เอาสักรอบ ข้าวเหนียวมะกอก โวยวายถูกโวยวายวุ่นวายถูกหลอกเมื่อวานก็จะกินมะม่วงกับเรา วันนี้ก็จะกินตำถาดกับเรา ไปอ่ะ
อืม
เริ่มรู้แล้วว่า อยู่ใดก็ไม่ได้กินแล้ว
พอ ครับ
อิ่มมาเหรอ
อิ่ม
โอ้ขนมจีนมากินตั้งนิดเลย กินได้พักเอากินได้ขนมจีน
อืม
สะใจ ตำถาด
อืม ครับ อะไรลูก อืม
อ่ะ คลิปนี้ขอจบก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ